สวัสดีครับวันนี้จะมา สาธิต วิธีการใช้เครื่องนะครับ Jumper รุ่น JPD สองร้อย ซี นะครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ หนึ่งก็คือจะมีตัวเครื่อง แล้วก็ หัว probe นะครับ ในส่วนของแท่นชาร์จ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะฮะ ในส่วนของตัว probe เนี่ยทางที่บริษัท จะมีให้เลือกเป็น สอง แบบนะครับ คือชนิดแบบ หัวเดี่ยวแล้วก็ตัวหัวแฝดนะครับ ตัวหัวเดี่ยวก็จะเป็น ในส่วนของหัว สองจุดสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเป็นแบบหัวแฝดก็จะมีให้เลือกทั้งตัวหัว สองจุดสอง เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ตัวหัว สามจุดสาม นะครับ โอเค มาดูวิธีการใช้งานของเครื่องนะครับ พี่จะเห็นจะเห็นว่าสวิตช์ on off จะอยู่ด้านบนของตัวเครื่องเลยนะครับ ให้เราทำการกด พอกดเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นแท็บตัวเลขขึ้น ตรงด้านล่างเป็นสีแดงนะครับ วิธีการต่ออุปกรณ์นะครับ ให้เราทำการเสียบแจ็คเหมือนเราเสียบแจ็ค สาย wireless นะครับสาย Wi-Fi เสียบก็จะมีเสียงดังแกรกนะครับ พอเสียบเสร็จแล้ว ให้เราทำการตรวจได้เลยนะครับ โอเคถ้าเราตรวจเสร็จแล้ว อาจจะเห็นเป็นตัวเลขขึ้นนะครับ การปรับ volume เสียงให้เราทำการหมุนตัวสวิตช์นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยหมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้คือการเพิ่มเสียง การลดเสียงก็คือการหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นของ อรุ่น JPD สองร้อย ซี นะครับ มาดูวิธีการชาร์จแบตนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ตัวแท่นชาร์จของเรา จะสามารถติดได้กับผนังนะครับ ยึดสกรูเข้ากับผนังได้เลย หรือว่าทางคลินิก หรือว่าโรงพยาบาลมีพื้นที่ไม่พอ ก็สามารถ วางไว้ตามโต๊ะหรืออุปกรณ์อย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ วิธีการ ติดตั้งแท่นชาร์จนะครับ พี่จะสังเกตเห็นว่าจะมีขั้วขั้วแบตสองขั้วตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง วางให้ตรงนะครับ วางลงแล้วก็ทำการต่อต่อสายอะแดปเตอร์ นะครับ พอต่อเสร็จแล้วแล้วก็เสียบปลั๊กใช้แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ของตัวเครื่องนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ที่ สองชั่วโมง ครับผม ขอบคุณครับ